ทุกคนคะ อยากทานขนมหวานที่ไม่อ้วนแล้วก็ไม่ทำลายสุขภาพกันไหมคะ วันนี้พลอยมีเมนูดีๆมาฝากค่ะ วันนี้พลอยมีเมนูดีๆมาฝากค่ะ กับเมนูเงาะ super bowl นั่นเองนะคะ วัตถุดิบของเราก็เป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากเงาะนะคะ เงาะอันนี้เนี่ยพลอยก็กดสั่งมาจาก Kaspy คัดสรรนะคะ มาจากสุธีออร์แกนิกฟาร์มค่ะ จากจังหวัดจันทบุรีนะคะ อยากจะบอกว่าพลอยเคยไปที่ฟาร์มนี้แล้วจริงๆนะคะ ก็คือทุกอย่างในฟาร์มเขาก็คือ เป็นธรรมชาติมากๆ ไม่ได้ใช้สารอะไรเลยจริงๆ แล้วก็วัตถุดิบหลักๆของเขาที่ที่เด่นนะคะ ก็จะเป็นผลไม้ฤดูร้อนค่ะ อย่างเช่นเงาะทุเรียนแล้วก็มังคุดนะคะ แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยก็คือสุธีฟาร์มเนี่ยคือต้องจองล่วงหน้านะคะ เพราะว่าหมดเร็วมากๆค่ะ และถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวันนี้ทำยังไง ในขวดนี้นะคะจะเป็นกะทินะคะพลอยจะเอาไปแช่แข็งก่อนค่ะ แล้วก็นำมาปั่นทีหลังนะคะ
ทำไมต้องแชร์
ที่เราต้องเอากะทิไปแช่ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็น super bowl นะคะ แล้วก็เวลา super bowl เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือนำของที่เป็นของแช่แข็งมาปั่นรวมกันค่ะ จะทานเป็นแบบอาหารเช้าหรือว่าจะทานเป็นของทานเล่นก็ได้นะคะ
ทำไมถึงเรียกว่า super bowl
super bowl เพราะว่า คุณค่าทางสารอาหารของชามนี้มีครบค่ะ ทานตอนเช้าก็ให้พลังงานทั้งวันนะคะ ให้ทั้งแบบคาร์โบไฮเดรตไขมันที่ดีนะคะ แล้วก็มีโปรตีนด้วยค่ะ อันนี้ก็เอาไปแช่ freeze นะคะ ประมาณสองชั่วโมง และนี่นะคะ อันนี้เป็นน้ำแข็งกะทิที่เราแช่เย็นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อมะพร้าวค่ะ แล้วก็จะเป็นเงาะนะคะ พระเอกของเราในวันนี้ ปั่นทุกอย่างรวมกันนะคะ แล้วอันนี้เป็นเรียกว่าเป็นเบสนะคะ แล้วก็เราจะมีท็อปปิ้งด้านบนเป็นผลไม้ต่างๆค่ะ อันนี้พลอยเอาตัวที่เป็นมะพร้าวนะคะ ไปแช่แข็งเหมือนกัน เพราะว่าเวลาทุกอย่างถ้าแช่แข็งออกมาแล้วอะค่ะ เวลาที่ปั่นเขาก็จะเป็นน้ำได้ยากนะคะ ยิ่งเราอยู่เมืองไทยเมืองร้อนนะคะ ก็จะทุกอย่างละลายค่อนข้างง่ายมาก ก็คือถ้าส่วนผสมทุกอย่างอะเอาไปแช่แข็งก่อนนะคะ เราก็ทานออกมาแล้วสดชื่นค่ะ อืม หลายๆคนก็แบบกลัวการทานกะทินะคะ จริงๆแล้วกะทิเป็นไขมันดีนะคะ อันนี้ได้รับการวิจัยมาเรียบร้อยแล้วนะคะ พอไม่ได้พูดขึ้นมาเองนะ ก็คือจริงๆแล้วกะทิเนี่ยค่ะเขาถ้าเราทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ เขาก็จะนำวิตามินแล้วก็สารอาหารต่างๆในอาหารของเราที่ทานในทุกวันเนี่ยให้เข้าสู่ร่างกายได้อย่างเร็วนะคะ แล้วก็ทำให้ดึงพลังงานออกมาใช้ได้ด้วยค่ะ โอเค แล้วก็วันนี้นะคะเราก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลหรือไม่ต้องใส่น้ำเชื่อมอะไรเลยน้ำผึ้งก็ไม่ต้องใส่นะคะ เราต้องการความหวานจากเงาะค่ะ อันนี้ก็ คว้านเม็ดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าเอาทั้งเม็ดใส่ลงไปนะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นน้ำจากเงาะนะคะ ก็เราก็ใส่ลงไปด้วยเพื่อให้ปั่นได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ เอาเลยไหมคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาที่เราปั่นก็อยากให้เขาเป็นเกล็ดน้ำแข็งเยอะหน่อยนะคะ เพราะเราต้องใช้เวลาที่มาตกแต่งด้านบนด้วยค่ะ นี่ตอนนี้ก็มาประกอบร่างแล้วนะคะ เห็นไหมพอบอกว่าง่ายมากๆสำหรับเมนูนี้ค่ะ อันนี้ที่เราปั่นเอาไว้นะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนใส่ภาชนะตามต้องการได้เลยนะคะ โอเค แล้วก็วันนี้เราจะตกแต่งปกติแล้วมะพร้าวเนี่ยค่ะ ก็ทานเข้ากันกับข้าวโพดนะคะ เราก็ใช้ข้าวโพดด้วย แล้วก็มีทับทิมค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันให้ความน่าทานของ super bowl ของเรา แล้วก็เวลาที่เราทานเนี่ย ถ้าทานเป็นมื้อเช้าก็จะได้สารอาหารที่ค่อนข้างครบถ้วนค่ะ มาค่ะ วันนี้ที่เราใช้นะคะ ก็เลือกใช้เป็นพวกที่เป็นธัญพืชของไทยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดฟักทอง ก็จะโรยให้เขาเป็นแบบ เป็นแถวๆลงมา อันนี้คืออยู่ที่ว่าเราจะตกแต่งยังไงนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกชอบอะไรก็ใส่อย่างนั้นได้เลยค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเมล็ดทานตะวันนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็จะมีข้าวโพดนะคะ ปกติเราทานแบบน้ำแข็งใส ขนมปังน้ำแดงอย่างเงี้ย ก็เป็นเหมือนแคลอรี่ที่ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ ไม่ได้ให้ประโยชน์กับร่างกายขนาดนั้น เราก็ลองเปลี่ยนมาเป็นเมนูที่ดูมีสุขภาพดีมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นเมนูนี้ เสร็จแล้วก็จะเป็นทับทิมค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นเงาะที่ควานเม็ดแล้วก็ไปผ่าครึ่งอีกทีนึงค่ะ เวลาทานก็จะสังเกตได้ว่าก็จะมีหลาย texture ในในหนึ่งชามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความกรอบจากถั่วนะคะ แล้วก็ความกรอบจากถั่วคือแบบกรอบกรอบอย่างเงี้ย crunchy จากถั่ว แล้วก็ ตัวที่เป็น ทับทิมนะคะ เขาก็จะมีน้ำออกมา คือ texture ความกรอบมันก็จะมีหลาย element หรือว่าความ ต่างกันนะคะ แต่ว่าทานทุกคำเนี่ยก็คือข้างล่างเย็นๆ แล้วก็ข้างบนมีเนื้อให้เคี้ยวนิดนึง รับรองว่าฟินค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็นี่นะคะ เมื่อกี้พี่ๆทีมงานสงสัยว่าหน้าตาน่าทานขนาดนี้แล้วคุณประโยชน์ครบหรือเปล่านะคะ ก็ตัวเบสนะคะ มะพร้าวแล้วก็เงาะนะคะ ก็จะได้วิตามินเกลือแร่มากมายค่ะ แล้วก็วิตามิน B วิตามิน บี สิบสอง บี หก นะคะ ก็ได้จากกะทินะคะ แล้วก็ถั่วต่างๆนะคะ มีทั้งไขมันดี แล้วก็โปรตีนที่ดีค่ะ ข้าวโพดทับทิมนะคะ แล้วก็เงาะค่ะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูเงาะแล้วก็มะพร้าว super bowl ของพลอยค่ะ รับรองได้ว่าเมนูนี้ค่ะทำง่ายมากๆ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะยังได้รับสารอาหารครบทั้งห้าหมู่อีกด้วยค่ะ แล้วก็ครั้งหน้านะคะพลอยจะมีเมนูอะไรมาฝากอย่าลืมติดตามชมกันได้นะคะ ในแฟนเพจ Kaspy ค่ะ